อุ๊ปส์ สวัสดีจ้ะ ได้เวลาชดใช้กรรมกันแล้ว ฉันมาชดใช้กรรมแล้วจ้ะ เล่นบอร์ดเกมมากไปหน่อย
騎士のライバルが現れました。やっはっはっ。神の恩寵を、真の姿。
ここに権限する。滅びを告げるクリコ。
เอาเชี่ย เดี๋ยวเถอะ
汚れを払いましょう。この剣だけは。
死の弦が泣いています。収束させま、虚無さえ断ち切ります。これでどうですか。崩壊させます。切に
ご清聴ありがとう。
ひらめき。そう、プレリュードは華麗に。ほっ、美しいハーモニー。はっ、これが運命のアンサンブル。
潰れなさい。
しじまげ。
悔い改めろ。滅びを告げる振り子。潮風よ、吹き荒れろ。
悪党は沈み神の本上。
見えています。切断。
ใช้กรรมบานเลยครับเนี่ย เป็นการชดใช้กรรมที่โหดร้ายมาก อะไรวะ อืม นะ โอเค มา โอ้โห <laughs> บังคับกูนี่ อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมไม่มั่นใจเลยผมไปปั๊มอะไรมาทีมดำเนี่ย คือมันเล่นตัวเดียวมันเล่นตัวเดียวก็ได้อยู่แหละแต่ว่าผม
銃口の先はお前に任せる。
巡る月相の。
นี่ไง ติดตรงนี้นี่แหละติดคลีผมน้อยเออ ผมว่าจะได้ปรับใหญ่ไฟกระพริบก็คราวนี้แหละว่า43311 43311อ๋อผมไปใส่ คีย์แดมเออผมไปใส่คีย์แดมแต่ไม่ได้เล่นคีย์เหล็ก แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ ที่ว่าเออใส่ใส่ไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละแต่แบบไม่ได้ว่ะ ถ้าปรับใหญ่นี่ ดีนะทีมมันทีมเดียวมันเอาอยู่ เอาเป็นเนี่ย ก็ใช้ทีมหากินผมอะ ทีมนี้ทีมนี้แล้วก็ นี่แต้ม150เน็ตกูก็ขยันเน่าเหลือเกิน อืม เน็ตขยันเน่าชิบเป่งเลย
騎士のライバルが現れました。やっ、神の恩寵を。
その身を切り裂きます。邪魔です。全部してみせます。その命立ちます。刹那のひらめき。断ち切ります。ご清聴ありがとう。いや、美しいハーモニー。やっ、ほっ、はっ。
潰れなさい。
โยโฮจึ๊บเอ้าอะไรของมัน โยโฮโยโฮโยโฮโฮ อืม ชักเริ่มหงุดหงิดแล้วนะ
どうして進化を拒む。神の恩寵を、汚れを払いましょう。はっ。しじま天幕に魚の影。
潮風よ、吹き荒れろ。
อะไรของมันวะ อืม มันจะอะไรกันนักกันหนา ฮะ เกิดอะไรขึ้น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 หืม เน็ตมัน เน็ตผมมันติดติดหายหายดับดับหายหายตลอดเวลาเลย ขึ้นว่า ปลีแม่งเลย นั่นแหละแม่งไม่ได้เป็นเกมเดียวนะแม่งเป็นทุกเกม อืม
神の恩寵を。
生死は決まっています。全部切ってみせます。はっ。どんな糸でも。ご清聴ありがとう。プレリュード。美しいハーモニー。はっ。この詩をフィナーレに捧げよう。
天幕よ、落ちよ。しじまで。
悔い改めろ。
อืม
騎士のライバルが現れました。
知るがいい。打線する荒波。
神の恩寵を。
行きます。邪魔です。これで終わりです。刹那のひらめき。その命立ちます。ご清聴ありがとう。はあ、さあ、ソロの時間だ。美しいハーモニー。この詩をフィナーレに捧げよう。
崩れなさい。はあ、海よ。
この身を包め。
断罪の大波よ。
滅びを告げる振り子。破滅の一撃。闇に動く影は潮風よ。吹き荒れろ。
神の
死の弦が泣いています。切り刻みます。ズレを修正します。これで終わりです。これでどうですか。崩壊させます。
恩寵。